ที่รักปกติอ่ะผมนอนหลับมือไหมครับ
ก็มีบ้างนะ
เอ๊ะที่รักรู้ไหมเวลาคุณรับมือคุยกันได้นะ
ใช่เหรอ มันจะคุยกันได้เหรอ
ไม่ใช่ก็ช่างเดี๋ยวผมนอนก่อน
อื้อหือกลดังชิบเป่งอะ
อืมไม่ต้องเอาเงินผม
หืมมึงมีเงินได้ไง
เงินที่กูส่งไว้
มีเท่าไหร่
500
เงินอยู่ที่ไหน
อยู่ใต้หมอน ยึอันนี้เป็นเงินที่ซื้อของขวัญให้เมีย ยังไม่พอเลย
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่ง
ค่าอีก1,000อย่ามายุ่งกับผม ผมมีเมียแล้ว